สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bank Heavy Betta นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีปลากัดมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทั้งหมด 10 ชุดนะครับบวกด้วยปลาแจกอีก 1 ชุดนะครับมีกิจกรรมปลาแจกด้วยเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นทั้งงานคู่นะครับงานเดี่ยวแล้วก็มีปลาเซตมาให้ 1 เซตนะครับมาเริ่มกันที่รหัส F1 ก่อนแล้วกันนะครับเป็นปลาในคอก นีโม่กาแล็กซี่นะครับสำหรับคู่นี้ก็เป็นปลาผู้เมียนะครับ ตัวผู้ขนาดประมาณ 1.3 นะครับตัวเมียก็ไซส์ประมาณ 1.3 เช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะแอดไลน์มาได้นะครับที่ ID Line 0637435765 ครับสำหรับราคานี้ก็ 300 บาทรวมส่งครับผมเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีค่าจัดส่งนะครับผม ต่อมาเป็นรหัส F2 นะครับคู่นี้ก็เป็นปลาในคอก นีโม่กาแล็กซี่เช่นกันนะครับตัวผู้กับตัวเมียไซส์ประมาณ 1.3 เข้ากันเลยนะครับก็เป็นปลาที่พร้อมรัดนะครับเป็นปลาที่น่าจะเอาไปลองทำกันดูนะครับสำหรับคนที่ชอบปลาสีนะครับสำหรับวันนี้ก็จัดมาให้นะครับในราคา 300 บาทรวมส่งเช่นกันครับผม ต่อไปเป็นปลาในรหัส F3 นะครับสำหรับคู่นี้ก็ยังคงเป็นปลาในคอก นีโม่กาแล็กซี่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวผู้และตัวเมียนะครับไซส์ประมาณ 1.3 นะครับสำหรับตัวเมียก็อวบๆหน่อยนิดนึงนะครับก็ค่อนข้างที่จะพร้อมรัดแล้วนะครับส่วนตัวผู้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปเลี้ยงนะครับเอาไปเทียบกันสักประมาณ 1 อาทิตย์นะครับก่อนที่เราจะปล่อยลงรัดได้นะครับสำหรับคู่นี้ก็เหมือนเดิมครับ300 บาทรวมส่งครับผม EP นี้ก็ไม่มีค่าจัดส่งเหมือนเดิมนะครับตัวผู้ก็ค่อนข้างที่จะตื่นโหลตื่นไวนิดนึงนะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยจะกลางสักเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับปลาคู่นี้คู่ที่สนใจนะครับสามารถแอดไลน์ ID มาที่ 0637435765 ได้เลยครับผม คู่ต่อมาก็เป็นปลาในรหัส F4 นะครับคู่นี้ก็เป็นปลานีโม่กาแล็กซี่เช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้ base ก็จะออกสีส้มนะครับเป็นปลา base ส้มตัวผู้และตัวเมียนะครับไซส์ประมาณ 1.4 ครับคู่นี้ใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยนะครับก็สามารถที่จะเอาไปทำผสมพันธุ์กันได้นะครับเป็นปลาที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับตัวผู้ก็ครีบเครื่องกระโดงชายน้ำนั้นมาเต็มเลยนะครับใครที่อยากได้ปลาแนวนี้ไปทำนะครับคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับเหมือนเดิมครับผมราคา300 บาทรวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเป็นปลาในรหัส F5 นะครับสำหรับ F5 นี่ก็จะเป็นปลาเซตนะครับตัวผู้ 1 ตัวแล้วก็ตัวเมีย 2 ตัวนะครับเป็นปลาในคอกซูเปอร์เรดนะครับนี่ครับตัวผู้ 1 ตัวเมีย 2 นะครับก็ใครที่ปิดปลาในรหัส F5 ไปนะครับในราคา 300 บาทท่านจะได้ปลาไปทั้งสิ้น 3 ตัวนะครับเป็นตัวผู้ 1 ตัวแล้วก็ตัวเมีย 2 ตัวนะครับเป็นปลาในคอกซูเปอร์เรดไซส์นะครับประมาณ 1.3 นะครับทั้ง 3 ตัวไซส์ประมาณ 1.3 ก็ตัวเมียพร้อมรัดทั้ง 2 ตัวนะครับสำหรับ คนที่ชอบปลาสีเดียวนะครับแล้วก็หรือว่าคนที่อยากเป็นมือใหม่ ยังเป็นมือใหม่ไม่สามารถที่จะหาปลาราคาที่มันเป็นปลาสีหรือว่าอะไรพวกนี้ได้ก็สามารถลองเอาปลาสีเดียวเนี่ยครับไปทำดูได้นะครับก็เป็นราคาถูกๆเลยนะครับ3ตัว300 บาทรวมส่งครับถ้าสนใจก็แอดไลน์ ID มาได้ที่ 0637435765 ครับผม ต่อมาก็เป็นปลาในรหัส F6 นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นปลาในคอก Red Dragon Snow นะครับสำหรับวันนี้ก็ลงมาให้แค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับตัวผู้และตัวเมียนะครับไซส์ประมาณ 1.3 นะครับ ก็คนที่ชอบปลาขาวๆแดงๆนะครับสามารถที่จะเอาไปทำกันได้นะครับสำหรับ F6 ก็ราคาอยู่ที่250 บาทรวมส่งครับผม ไปต่อกันที่รหัส F7 กันเลยนะครับสำหรับรหัส F7 นะครับก็จะเป็นปลาในคอก Red Dragon ตัวผู้นะครับสำหรับ F7 ก็จะเป็นงานเดี่ยวนะครับมีตัวผู้ตัวเดียวนะครับตัวผู้นะครับปลาไซส์ประมาณ 1.3 นะครับราคานะครับ180 บาทรวมส่งครับผมสำหรับคู่นี้คนที่ชอบเครื่องใหญ่ๆนะครับแบบนี้นะครับสามารถที่จะจัดเอาไปเลี้ยงดูกันได้นะครับคนที่ไม่ชอบพ่อพันธุ์นะครับแต่อยากเลี้ยงไปดูสวยงามสำหรับตัวนี้ก็ คุ้มครับราคา180 บาทรวมส่งเท่านั้นครับผม ต่อไปเป็นปลาในรหัส F8 นะครับสำหรับรหัส F8 ก็จะเป็นปลาในคอก Red Galaxy Copper นะครับสำหรับคู่นี้ไซส์ประมาณนะครับ 1.3 ทั้งผู้และเมียนะครับในราคา 250 บาทรวมส่งครับผมเป็นปลาในเลือดโค้ยนะครับเป็นปลาแดงนะครับก็สามารถที่จะลองเอาไปทำกันได้นะครับสำหรับคู่นี้ตัวเมียก็ไข่เต็มท้องนะครับพร้อมรัดแน่นอนนะครับสำหรับตัวผู้ก็พร้อมผสมพันธุ์เช่นกันนะครับคนที่อยากจะลองทำดูนะครับสามารถที่จะเอาไปทำกันดูได้นะครับ ต่อไปเป็นปลาในรหัส F9 นะครับสำหรับคู่นี้ก็ยังคงเป็นปลาในคอก Red Galaxy Copper เหมือนกันนะครับทั้งผู้และตัวเมียนะครับดูเกล็ด Copper เต็มตัวนะครับไซส์ประมาณ 1.3 นะครับทั้งตัวผู้และก็ตัวเมียเป็นปลาที่พร้อมรัดพร้อมผสมพันธุ์เลยนะครับสำหรับ F9 นะครับคู่นี้มาในราคาแค่250 บาทรวมส่งครับผมก็คนที่สนใจนะครับสามารถที่จะแอดไลน์มาได้นะครับที่เบอร์ 0637435765 นะครับ และเดินทางมาถึงปลาในรหัส F10 นะครับเป็นตัวสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะครับสำหรับ F10 ก็เป็นปลาในคอก Fancy Copper Star Tail นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นงานเดี่ยวนะครับไม่ได้มีตัวเมียมาให้นะครับก็จะเป็นปลาที่เหมาะสำหรับการเอาไปเลี้ยงนะครับดูสวยงามเลยนะครับคนที่ไม่ชอบพ่อพันธุ์ก็ สามารถที่จะลองเอาไปเลี้ยงกันได้นะครับเป็นปลาที่คีบเครื่องกระด้งชายน้ำมาเต็มนะครับไซส์ประมาณ 1.3 นะครับตัวผู้นะครับตัวผู้งานเดี่ยวเลยก็ดูจากเกล็ดคอปนะครับแล้วก็ ลำตัวสีแดงนะครับชัดเจนครีบเครื่องกระด้งชายน้ำใหญ่นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปเลี้ยงเล่นกันได้นะครับในราคา350 บาทรวมส่งครับผม แล้วก็มาถึงกิจกรรมแจกปลาฟรีนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็มีปลามาแจกฟรีให้กับเพื่อนๆนะครับทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับเป็นปลาในคอก Red Dragon Snow นะครับตัวผู้ 3 ตัวนะครับบวกด้วยตัวเมีย 1 ตัวนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมแจกปลาฟรีนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่ท่านกด Subscribe ช่อง Bank Heavy Betta นะครับหลังจากนั้นก็กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้นะครับคลิปแบ่งปันปลากัด EP นี้นะครับ แชร์ไปยัง Facebook แล้วก็ตั้งค่าให้เป็นสาธารณะนะครับหลังจากที่ท่านทำทุกอย่างแล้วนะครับแคปหน้าจอส่ง หลักฐานในการเข้าร่วมกิจกรรมมาที่ Line ID ของผมได้เลยนะครับที่ 0637435765 นะครับ Bank Heavy Betta นะครับและก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ขอความกรุณานะครับในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องให้กับผมหน่อยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปแบ่งปันปลากัดดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับคนที่สนใจนะครับสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้ได้นะครับโดยที่การกด Subscribe ช่องกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปยังหน้าเฟซของท่านและอย่าลืมนะครับที่จะตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับจากการปั่นวงล้อ Spinning Wheel นะครับท่านก็จะได้ปลาในเซตนี้ไปเลยครับผม กิจกรรมปลาแจกสำหรับ EP นี้ก็จะประกาศผลกันวันที่ 31 เมษายนนะครับเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับ